มพันธ์เก่าๆก็ได้นะฮะมาดูกันต่อว่าศัตรูของคุณเขาเคยทำอะไรกับคุณไว้บ้างนะฮะ มา เคยทำงานร่วมกันเคยมีเรื่องของการเงินร่วมกันนะฮะปัจจุบันนี้ศัตรูของคุณเขาก็คงยังรอคอยเรื่องการเงินตอนนี้มันเหมือนว่าชีวิตเขาก็ต้องต่อสู้อะบากบั่นนะฮะ5ดาบนะครับเขามีปัญหากับคุณมาก่อนเคยใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกันหรือมีการกระทบกระทั่งในเรื่องของอารมณ์ใส่กันด้วยนะครับโอ้โห8ดาบนะฮะ ศัตรูของคุณเขาเคย ใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคุณจนทำให้คุณเนี่ยสูญเสียความมั่นใจอะมาดูกันหน่อยว่าปัจจุบันนี้เขารับกรรมอย่างไรบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้ชีวิตเขาก็ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ในส่วนของเขาเองอะนะคนคนนี้เคยเป็นเพื่อนคุณนะครับ มันมีในเรื่องของการที่เขาจะต้องมาเผชิญกับสถานการณ์ที่โอ้โหเดทขึ้นนะ เขาก็เหมือนคนที่สังกตายไปวันๆนะฮะทำงานหนักหรือจะต้องชดใช้กรรมหนักอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะครับอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่มันเบื่อมันไม่มีความสดชื่นหรือคนคนนี้เคย ที่จะทำของใส่คุณด้วยทำคุณไสยใส่คุณหรือทำของสกปรกใส่คุณนะฮะมาดูกันต่อนะฮะโอ้โหนะครับ10ดาบปัจจุบันนี้เขาก็รับกรรมหนักนะครับเพื่อนๆทั้งการเงิน